โอ้มันมีทั้งแพะทั้งแกะเลยเพื่อน ตรงฝั่งโน้นนี่น่าจะเป็นแพะนะ แล้วฝั่งนี้นี่ไอ้ที่เป็นขนฟูๆนี่เป็นแกะนะฮะ นี่แกะตัวนั้นนี่มันเหมือนแพนด้ามากเลย เป็นสี มีทั้งสีขาวและสีดำมานะครับ ตัวเล็ก โอ้ตัวนี้ดูกันใกล้ๆเลยฮะ แล้วก็มีห่านด้วยเพื่อน มันอยู่ร่วมกันได้หมดเลยนะเพื่อนนะ โอ้ สวัสดีครับผมหนุ่มล้านนาพาเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ไร่รื่นรมย์นะครับผมที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อเราขับเข้ามาอีกสักหน่อยก็จะเจอนี่ครับเป็นทางแยกขวาเข้าอีกนะครับ เป็นทุ่งนาเพื่อน ต้นข้าวนี่สีเหลือง สลับเขียวนะครับ เขียวเหลืองเรืองรอง ข้าวรวงสีทอง ปลิวไสวชูช่อนะครับเนาะ ประมาณนั้นแล้วนะครับ เหมือนเนื้อเพลงชมทุ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในนะเพื่อนนะ จะพาเพื่อนไปดูไร่รื่นรมย์เนาะ เพื่อนๆคงจะ เคยได้เห็น ภาพบรรยากาศของไร่รื่นรมย์มาบ้างแล้วนะครับ จาก โฆษณาเนาะ จากโฆษณาที่ ในทีวีนะครับ เป็นโฆษณาของรถยี่ห้อหนึ่งนะ ฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่ง เป็นบรรยากาศของ นี่ครับของไร่สวยๆนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเห็นโฆษณาที่มาถ่ายที่ไร่รื่นรมย์เนี่ย เป็นโฆษณาที่อยู่ในโรงหนังนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับผมไร่รื่นรมย์นี่นะ โอ้ขับเข้ามาผมก็ตาม GPS มาเพื่อน ก็ยังไม่เคยมานะครับ มาครั้งแรกนะฮะ โอ้บรรยากาศซ้ายมือนี่มันเป็นสวนยาง มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุ่มชื่นนะเนาะ ชุ่ม เขียวชอุ่มชุ่มชื้นนะฮะ เดี๋ยวลองขับไปดูเรื่อยๆนะครับ ผมจะถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากมา หรือว่า อยากเห็นนะครับเนาะว่า เขามากันยังไงนะครับ เดินทางมายังไงที่ไร่รื่นรมย์ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่จะมาเที่ยวนะครับ เนี่ยของผมนี่ก็เป็นสายเที่ยวสาย adventure แล้วฮะ วันนี้ได้มีโอกาสครับมาเที่ยวที่เทิงนะฮะ ก็เลย เปิด Google ดูนะฮะว่า สถานที่เที่ยวเทิงที่น่าสนใจนะครับ ไปเจอไร่รื่นรมย์อยู่ใน location ที่ไม่ไกลจาก ที่ผมมาเมื่อเท่าไหร่ผมก็เลย แวบมาเลยครับเพื่อน นี่นะครับ ก็จะเป็นทางดินลูกรังนะครับ ก็ ทางก็ขับสบายๆนะเพื่อนนะ นี่ครับชิวๆไปเรื่อยๆนะฮะ ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาบอกว่ากี่กิโลนี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเพื่อนก็คงจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะนะฮะ ก็พยายามจะ ถ่ายบรรยากาศ ให้ราวกับว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิป ได้เดินทาง ร่วมกับผมมาด้วยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่น่าสนใจนะครับถ้าได้มาเที่ยวเชียงรายนะ แล้วก็ถ้าได้แวะมาทางเทิงนะ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ โอ้ชะ
อุ้ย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 
ชะชะชะ นี่ครับทางเป็นดินแดงนะ แต่ก็ขับสบายๆนะเพื่อนไม่ค่อยมีหลุมมีบ่ออะไรเท่าไหร่นะครับ ไร่รื่นรมเนาะ สำหรับที่เทิงนี่ ช่วงก่อนหน้านี้ในเป็นถ้าผมจำไม่ผิดได้เป็นช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เลยนะเพื่อน ไม่เป็นช่วงปีใหม่นะที่ผมได้มาเที่ยวอีกไร่หนึ่งนะครับเป็นเกษตรอินทรีย์เหมือนกันนะฮะ ชื่อว่า ไร่เจมคณาทองคำนะครับผม ที่คลิปก่อนหน้าโน้นนะ เมื่อหลายเดือนก่อนที่ผมได้อัพให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวเทิงกันอีกแล้วฮะ แต่ตอนนี้เป็น ไร่รื่นรมนะครับ บรรยากาศข้างขวามือผมนี่ก็จะเป็นดอยนะ เป็นดอย นี่ตรงข้างหน้านี่เป็นสวนลำไยนั่นเลยเนาะทางซ้ายมือทั้งข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
สวยอะดู เขียวเขียวแบบตัดกับฟ้า
กลางคืนนี้ก็จะมีไฟเหมือนกันนะเพื่อนนะ เพราะว่าเขาผมเห็นเขามี
พลังงานแสงอาทิตย์
เสาไฟฟ้า ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วนะครับใช้โซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ฮะอีก300 เมตรนะครับนี่เจอป้ายแล้วฮะ เจอป้ายแล้วนะครับผม
ทางก็ไม่ได้ว่าโหดร้ายอะไรมากนะเนาะ
ทางสบายๆนะครับชิวๆนะฮะ เมื่อกี้เขาเอารถเก๋งเข้ามากันไม่เป็นไรนะทางสบายเลยนี่ขนาดหน้าฝนนะฮะ
โอ้ยนู่นไงนู่นไง
โอ้โหนี่เป็น หลังคานั่นเป็นโซลาร์เซลล์นั่นเลยเนาะ
ใช่
หลังคาของโรงรถนะฮะ
โอ้ยนี่ไงเขาปลูกอะไรเป็นเนี่ย
ทางขึ้นร้านอาหาร โอ้นี่เหรอ แล้วเราจะไปทางไหนต่อนะครับ
อ้าวแล้วรถทำไมจอดตรงนู้นอ่ะ
อ๋อตรงนี้น่าจะน่าสนอันนั้นน่าเป็นรถของไร่อะของสวนมากกว่า
อ๋อ
นะ
โอเค
ทางขึ้นร้านอาหารขึ้นเลี้ยวซ้ายเนาะ
เฮ้ยทางตรงนี้มันแตกด้วยอ่ะ
โอ้โหลำไยนี่ติดเยอะเลยฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คลิปนี้นี่มีสั่นหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถือเองด้วยนะผมถือพวงมาลัยอยู่ฮะตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะครับ
ไหนอะ
เนี่ย น่าจะเลี้ยวขวาเนี่ยเนาะ
โอ้ยนั่นไงเขาทำอะไรกันเขาปลูกอะไรกัน
ตรงข้างบนครับโอ้ตัวมะม่วงต้นนี้นะต้นนิดเดียวนะ แต่ลูกดก
อุ้ยสวยอะ เอ้ย
ไร่รื่นรมนะครับผม ซ้ายมือนี่ครับปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะ
รู้ได้ไง
เนี่ย หรือว่าทางเหนือเรียกมะเขือมื่นนะมะเขือมื่นนี่นะอันนี้เป็นห้องมะเขือมื่น คนห้องมะเขือละโว้ เนี่ย โอ้นี่ครับเพื่อนเป็นวิวนะครับ ข้างทางขึ้นร้านอาหารนะ โอ้โหนี่ครับมีสาวๆมาเที่ยวนี่ฮะทำแบบนี้นะครับ
ทางคือทำไมทางขึ้นเป็นอย่างนี้ล่ะ
นี่นี่ขึ้นข้างบน ทางขึ้นเป็นร้านอาหารเนาะ
ไป เฮ้ยมีรถ ATV ด้วย
อ๋อใช่ นี่เหรอครับอ๋อเป็น
อ๋อนี่ไงลานจอดรถ
เหมือนมันจะอ้อมไปทางโน้นอีกอ่ะเนาะ นี่ครับเป็นที่จอดรถ โอ้โห
นั่นก็เป็นที่จอดรถ
รถเยอะรถเยอะเลยนะฮะ แล้วคนเขาไปไหนกันอ่ะ
ร้านอาหาร
ฮะ แล้วร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะผมไม่แน่ใจจริงๆ
หลังนู่นหลังนู่นเฮ้ยแพะบ้านแพะบ้านแพะ
อยู่ข้างหลัง เอ อมีแพะด้วย เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเพื่อน ผมคงจะ จอดข้างล่างดีกว่าเนาะหรือว่าเอาเสียบข้างหน้านี่ดีข้างรถเก๋งเนี่ยก็ได้นะ
ข้างหลังมันมีที่จอดรถ
ฮะ เนี่ยนะเออเนาะข้างมอไซค์เนาะโอเคโอเคเดี๋ยวผมหาที่จอดรถนะเพื่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายเพื่อนดูนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นบริเวณของ จุดชมวิวนะครับบริเวณผมถ่ายจากบริเวณที่เป็นโซนอาหารนะครับเนาะ เป็นร้านอาหารนะครับ ตรงข้างล่างนะเพื่อนเห็นจะเป็น เหมือนเป็นที่พักเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะโฮมสเตย์หรือเปล่าเป็นหลังเป็นหลังแบบนั้นนะฮะ นะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาสวยๆนะครับเนาะ มีนักท่องเที่ยวเขาไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราคงจะไปเที่ยวดูตรงโน้นดีกว่าเนาะ ที่เป็นสะพานไม้อะไรตรงนั้นนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นนะฮะ เนี่ย นี่ครับนั่นตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนร้านอาหารนะครับ เนี่ย วิวสวยนะเพื่อนตรงนั้นนะฮะ เนี่ยครับเพื่อนนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ลงมาที่บริเวณด้านล่างแล้วนะฮะ จากที่เรา อยู่ไปด้านบนเมื่อกี้นะครับตรงบริเวณนี้เพื่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นจุดที่เขา เห็นในโฆษณานะครับที่เขามาถ่ายโฆษณากันนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนเห็นจะเป็นมุมนี้เลยนะฮะมุมประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปยืนมุมนู้นเนาะเราไม่ได้มาตรงนี้สักคำเนาะ เดี๋ยวเราขอมาเดินดูตรงนี้ดีกว่าเพื่อน อันนี้เป็น ออร์แกนิกนะฮะมีป้ายออร์แกนิก เขาในทำเป็นผักออร์แกนิกอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อนี่เองครับเมื่อกี้อ๋อ ทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้เพื่อนนี่ฮะ เห็นไหมฮะ แล้วข้างล่างนู่นผมไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรนะครับมีนักท่องเที่ยวเขาไปดูอะไรกันข้างล่างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นนี่ครับ จะว่าเป็นบ้านต้นไม้ก็ได้กันนะครับก็ได้นะครับเหมือนเขาจะทำเป็น บ้านนะครับเป็นหลังล้อมต้นไม้ไว้นะฮะ นี่ครับโอ้โหสวยงามเพื่อน ผมก็บอกไม่ถูกนะครับอาจจะดูพูดตะกุกตะกักหน่อยนะเพื่อนนะ ไร่รื่นรมย์ครับผม ดูข้างในนั่นนะ สวยงามจริงเพื่อน นี่ฮะตรงนี้ก็มีจักรยานนะ เขาให้เช่าหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ ตรงนี้นี่สำหรับผู้ที่เข้าพักเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าเราไม่ได้เข้าพักก็ เข้าไม่ได้นะครับก็อยากเข้านะ นี่ครับ ไร่รื่นรมย์นี่ก็อยู่อำเภอเทิงนะเพื่อนนะยังไงก็ถ้าได้มาทางนี้ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ตรงนั้นเหมือนเป็นที่เป็นบ้านไม้นะ นี่ครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองเดินเลาะฝั่งโน้นไปดีกว่า ตรงนั้นเมื่อกี้เห็นเขาถ่ายรูปกันอยู่นะครับไม่อยากไปเดินลัดเขานะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ด้านบนนี่เห็น ตอนมองไกลๆเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเป็น เขากำลังขุดสระอะไรไม่รู้นะครับน่าจะ ทำบ่อเลี้ยงปลาอะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับเพื่อน บริเวณนั้นเป็นกองฟางนะฮะ แล้วก็มีป้ายมี เขียนว่าอะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะโอ้แต่วิวนี้นี่ เฮ้วิวนี้นี่มันสวยนะเพื่อนนะ ครับ เป็นน้ำ เป็นท้องน้ำ แล้วก็เป็นท้องฟ้านะ ตรงซ้ายมือนี่ก็เป็น ทิวเขานะครับผม ที่สวยงามโอ้วิวตรงนี้สวยนะเพื่อน เนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งก่อนดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงบริเวณตรงโน้นนะครับให้เพื่อนดูอีกทีนะครับเนาะตรงนี้มันสวย สวยเหลือเกินนะครับเลยอยากเก็บภาพนิ่งไว้บ้างนะครับผม โอ้นี่ฮะ เขาปลูกต้นกล้วยนะครับเรียงราย ตามขอบถนนไปจนถึงโน่นเลยนะเพื่อนนะ อ๋อตรงนั้นเขาเลี้ยงไก่เพื่อน นะฮะ ไม่รู้เป็นไก่อะไรนะครับ นี่ตามจุดต่างๆเขาก็จะ เปิดเพลง นะครับ ทั่วทั้งบริเวณสวนแบบนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ร้านอาหารข้างบนนะครับผม มาจนถึงสวนบริเวณสวนข้างล่างนะครับเนาะ นี่ครับนักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวถ่ายรูป อะไรกันนะครับเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามความประทับใจต่างๆนะครับผม ฮะ ขอไปดูกองฟางตรงนี้ใกล้ๆนะฮะ ตรงข้างซ้ายมือเนี่ยครับที่เขาทำเป็นร้านให้ ต้นไม้นี่เครือนี่พันขึ้นไปนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดน่าเป็นฟักอะไรสักอย่างนะ เขาได้ปลูกฟักอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยมีป้ายนะครับ Inspire ค้นหาตัวเองผ่านประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการลงมือทำนะฮะ ครับผม เป็นกองฟางนะ สวยสวยสวยเพื่อน เนี่ย มาดูสิ มาดูตรงที่บริเวณที่เขาเลี้ยงไก่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไก่อะไรเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ครับ นี่เป็นไก่พันธุ์อะไรสักอย่างนะเพื่อนนะ ไก่พันธุ์เนื้อหรือเปล่าหรือว่าไก่พันธุ์ไข่โอ้ มีทั้งไก่มีทั้งเป็ดนะครับอยู่ด้วยกันนะครับผม เนี่ย แล้วก็มีห่านด้วยเพื่อนมันอยู่ร่วมกันได้หมดเลยนะเพื่อนนะ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็ดหรือว่าห่านนะเพื่อน ห่านใช่ไหมฮะ โอ้สามตัวนี่ มันจ้องตามผมตลอดเลยฮะ ร้องเสียงวีบวีบวีบตลอดเลยนะ เนี่ย <laughs> โอเค ไม่รู้ว่ามันไล่เราหรือไงนะหรือว่าอยากตามมาเที่ยวนะฮะ อ๋อตรงนี้มันก็มาสุด แค่บริเวณนี้นะเพื่อนไม่มีทางเข้านะครับ เนี่ยจะเป็นทางเดินมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมต้อง เดินย้อนกลับไปนะอ้อมไปทางโน้นนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นนี่ มันจะเป็น สามารถเดินข้ามร่องน้ำไปได้หรือเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปถ่ายเพื่อนดูนะ นี่ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขาเมื่อกี้ผมเห็นเขามาถ่ายรูปกันนะครับ อ๋อก็เป็นแบบนี้เพื่อนเนี่ย ไร่รื่นรม Harmony with the อะไรนะ with the land หรือเปล่า อ๋อใช่ครับต้นไม้มันบังนะ เลยอ่าน ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณนี่นะผมอาจจะถ่ายไม่ทั่วถึงนะเพื่อนนะ เนี่ย ผมก็จะเดินถ่ายเป็นบางส่วนที่ผมได้มาประสบพบเจอนะครับ ก็ได้เห็นเป็นบรรยากาศนะครับ ยังไงก็ ถ้าสนใจก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เพื่อนเดี๋ยวผมอยากจะขึ้นไปตรงนั้นอะ ตรงที่เป็นบ้านต้นไม้นะ อยากเดินขึ้นไปสักครั้งว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะเนาะ เพื่อที่เราจะได้เห็นวิวข้างบนด้วยกันนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพื่อน ข้างบนนั้นนะฮะ ตรงนี้เป็นบ้านต้นไม้นะครับ Tree House เพื่อนเนี่ย Tree House นะ ทางขึ้นนี่เขาขึ้นกันตรงนี้ใช่ไหม เนาะ นี่ขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ดูแพะก่อนดีกว่า ครับที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะฮะ อ๋อ โอ้มันมีทั้งแพะทั้งแกะเลยเพื่อน เนี่ย โอ้โห นี่ครับ ตรงฝั่งโน้นนี่น่าจะเป็นแพะนะแล้วฝั่งนี้นี่ไอ้ที่เป็นขนฟูๆนี่เป็นแกะนะฮะ นี่แกะตัวนั้นนี่มันเหมือนแพนด้ามากเลยเป็นสี มีทั้งสีขาวและสีดำมานะครับ โอ้เนี่ย มันดูลูกมันดูแกะน่ารักนะโอ้ตัวนี้นี่ อะไรนะชิงช่องซะละ ขนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะดูสิฮะ ขนแกะนะครับตัวนี้นี่ยืนนิ่งเลยนะ ขนมันเป็นตะปุ่มตะปุ่มนะเพื่อนๆ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดูสิฮะ นี่น้องแกะน่ารักนะดูหน้ามันชัดๆเพื่อนดูหน้าใกล้ๆนะฮะ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ครับตัวนี้สู้กล้องมากเลยนะฮะ จ้องอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่ครับก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นคอกแกะนะครับ นี่ส่วนแพะนี่จะอยู่ตรงโน้นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีทางเดินไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ร้องกันใหญ่เลยฮะ เนี่ย โอ้ตัวนี้ ดูฟังเสียงมันร้องเพื่อน นี่เป็นแพะนะฮะ ตัวนี้นี่ดูท่าทางจะสนใจเราใหญ่เลยนะ ไหนร้องอีกทีที่ เดี๋ยวเขาฟังเสียงหน่อย โอ้นี่ฮะ น้องๆเด็กๆนี่คงจะชอบไม่น้อยนะครับมาดูแพะดูแกะพวกนี้นะครับ นี่ครับดูตัวนี้ดูเขามาเลยเพื่อนนะนะฮะ นี่ ไหนร้องหน่อยสิร้องหน่อยสิ ร้องหน่อยสิ โอ้เนี่ย มันทำอะไรไม่รู้ครับมันเหมือนมันจะแทะรั้วต้นไม้นะ มาดูตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็ก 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 นี่นะ โอ้ตัวนี้ดูกันใกล้ๆเลยฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับเพื่อนๆนะฮะ เดินขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ โอ้ ได้ยินเสียงแกะร้องกันใหญ่เลยนะ ตรงข้างนี้มันมีสไลเดอร์ด้วยนะเพื่อน นะ คำเตือนเครื่องเล่นมีความเสี่ยงควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองทุกครั้งนะ เนี่ย ลงไปก็เจอกองทรายแล้วก็กองทรายในเมื่อกี้ มีตัวนกน้อยนะครับมาเล่นทรายอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอ้ ผม รู้สึกหวาดเสียวฮะ พอดีไม่ชอบความสูงเท่าไหร่นะครับก็คงจะไม่เล่นนะ ขอเดินขึ้นมาชมวิว นี่ครับ นี่ก็เป็นวิวนะฮะ ของบริเวณไร่รื่นรมนะฮะ นี่ครับผมนี่ก็เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับวิวสวยๆนะฮะ โอ้วิวตรงนี้สวยมากครับเพื่อนๆ โอ้ท้องฟ้านี่ ดูสดใสแล้วก็วิวของทุ่งนานี่มองดูไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ เป็นอีกมุมที่น่าสนใจมากครับเพื่อนๆ ตรงซ้ายมือนี่ก็จะเป็น เหมือนเขาทำเป็นกระโจมนะเป็นรูปทรงบ้านนะครับ แล้วก็ให้ เราเข้าไปพักกันนะครับ ซึ่งนี่ครับมีลานรอบกองไฟด้วยนะฮะบริเวณนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองมาเที่ยวกันดูได้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นต้นมะขามเทศหรือเปล่าหรือว่าต้นมะขามเฉย นะ วิวขวามือนี่ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นวิวของพระอาทิตย์ตกดินนะพระอาทิตย์จะอยู่บังต้นไม้ไปอีกยังไม่ตกดินนะฮะ เดี๋ยวดูวิวตั้งแต่ขวามือมาถึงซ้ายมือที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ผมจะแพลนจากทางขวานะ แล้วก็มาหาทางซ้ายนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆเป็นวิวที่สวยงามจริงๆนะฮะ โอ้โห ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ รู้สึกประทับใจมากเพื่อนแล้วตรงบริเวณข้างล่างนะฮะที่มีป้ายว่าออร์แกนิกนั้นอ่ะ เหมือนจะเป็นให้เราเดินขึ้นไปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนาะสามารถ คล้ายๆกับเป็นเครื่องเล่นที่เขาเป็นตะข่ายอะไรนะฮะ ก็ไปเดินเล่นชมวิวกันได้นะครับ เนี่ย บริเวณนี้ครับเพื่อน บริเวณด้านบนของบ้านต้นไม้เนี่ยครับก็มีเป็นเก้าอี้นะครับ ให้เราได้นั่งกันโอ้โห เพื่อน โอ้ ได้นั่งเอน แล้วก็ ชมวิวตรงนี้ด้วยมันเป็นอะไรที่ฟินมากเพื่อน เนี่ย โอ้โห สวยงามจริงเพื่อน มันเย็นนะครับอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยนะ สุดยอดเลยเพื่อน นี่ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ผมหนุ่มล้านนาพาเที่ยวนะครับได้มา นอนเอนหลังอยู่ที่บน บ้านต้นไม้นะครับเนาะที่ไร่รื่นรมย์นะครับผม รู้สึกว่า จากที่ขับรถมาเมื่อยๆนี่ วันนี้ขับรถตลอดทั้งวันนะรู้สึกเมื่อย ก็ได้มาเอนหลังแบบนี้อยู่ใต้ต้นไม้เย็นๆแบบนี้นะครับเนี่ย สดชื่นมากเลยฮะ จากแดดที่ร้อนๆเนี่ยนะแดดที่ร้อนๆของทางโน้นนะครับ ตอนนี้นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ เย็นสบายมากเพื่อน อากาศนี่โคตรชิลเลย เนี่ย ไงก็มาลองมาเที่ยวกันดูได้นะครับ ถ้าหน้าหนาวนี่คงมาเที่ยวนี่คงบรรยากาศคงอย่างฟินแล้วนะแต่ตอนนี้ช่วงหน้าฝนนี่ก็มันก็สวยงามเหมือนกันนะครับเพราะว่า มองไปทางไหนก็เขียวขจีนะครับ ชุ่มชื่นสายตามากเลยนะครับผม นี่ครับวิวสวยไหมเพื่อนๆท้องฟ้าก็สีฟ้านะครับ ท้องทุ่งก็เขียวขจีนะเพื่อนนะ มีตาสลับกับทิวเขานะครับผม ตรงนี้ผมก็ยังอยู่บนบ้านต้นไม้อยู่เลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะเพื่อนนะ นี่ครับเป็นสะพานไม้เพื่อที่จะเดินข้ามไปที่ร้านอาหารนะฮะ ผมขอลองเดินลงไปดูนะฮะ โห เนี่ย นี่ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวสวยๆเยอะเลยเพื่อน ซ้ายมือก็จะเป็นภูเขาที่สวยๆนะครับ เนี่ย ด้านขวาก็จะเป็น นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ทิวเขาสวยๆนะครับ ตรงข้างล่างนี่ก็จะมี นี่ครับทั้งแพะทั้งแกะนะให้เราได้ดูนะครับ สวยงามมากเพื่อนนี่ครับตรงบริเวณร้านอาหารนะก็เอาเครื่องดื่มเอาอาหารมา นั่งชิลๆนะครับ จิบชมบรรยากาศท้องทุ่งไปด้วยนะครับ สวยงามมากเพื่อน ทางข้างหลังผมนี่เป็นทิศตะวันตกแล้วทางข้างหน้าเนี่ยครับที่ภูเขาเนี่ย คงจะเป็นทิศตะวันออกแล้วก็ช่วงตอนเช้าเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับ มันจะเป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ ลองนึกดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับท้องทุ่งนาก็สีเขียวมีภูเขาอยู่ตรงโน้นเนี่ยนะฮะ ก็มีพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับบริเวณนี่คือทางทิศตะวันตกนะฮะเดี๋ยว ค่ำๆอีกหน่อยก็ตะวันจะตกดินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจนะครับผม เป็นที่เที่ยวแบบ เชิงเกษตรเนาะ แบบเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วมีที่พักมีอะไรต่างๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนู้นเห็นไหม ก็มีเป็นบ่อเขาเลี้ยงปลาแล้วก็ ตรงโน้นจะเป็นเลี้ยงทั้งมีในบ่อในคอกนั้นผมเห็นมีทั้งเป็ดไก่และห่านนะฮะ นี่ครับ วิวสวยงามมากเพื่อน มองไกลสุดลูกหูลูกตานะฮะ นี่ครับ ผมดูแล้วนี่ก็นึกอยากจะมี แบบนี้ไว้สักหลังเหมือนกันนะเพื่อนนะ ตรงนี้ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ลืมสังเกต เนี่ยเพื่อนเห็นไหม นั่นนะ เดี๋ยวเห็นไม่ชัดเพื่อน เนี่ย เห็นไหม รังดำๆนั่นนะ เนี่ย รังมิ้นนะฮะรังผึ้งมิ้มนะครับผม เจ็ดเห็นหางมิ้นเนาะ บนหัวเนี่ยเนาะ เป็นมิ้นที่หางใหญ่เลยเนี่ยว่าปกติหางมิ้นมันจะหมอกฝ่ามือนี่ไง เนี่ยเพื่อนเป็นรังผึ้งมิ้มนะครับหรือว่า เรียกรังมิ้นนะครับทางเหนือนะฮะ ถือว่าเป็นรังใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ยอดเลยเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวผมก็คงจะเดินทางกลับลงไปแล้วนะฮะ ครับผม สำหรับการมาเที่ยว ที่ไร่รื่นรมย์ ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็ประทับใจมากๆกันเพื่อน ยังไงเพื่อนถ้าว่างก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ถ้ามาเที่ยวเชียงรายมาเที่ยวเทิงไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ก็ลองแวะมาดูนะ ประทับใจแน่นอนครับ มีทั้งร้านอาหารนะให้เราได้ไปนั่งกินกันนะฮะ มีวิวสวยๆให้ชมนะครับผม วิวนี่สวยจริงๆฮะ แล้วก็มีอะไรต่างๆ มากมายนะครับให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับ ยังไง ก็ขอบคุณเพื่อนมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องหนุ่มล้านนาพาเที่ยวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ